สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้ มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมก่อนนอนครับ สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็จะพูดคุยตามหัวข้อที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งครับผู้สูงอายุบำนาญทั่วหน้าเดือนละ สามพัน บาทนะครับ เรื่องนี้เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับ ได้มีการเข้าชื่อ ชักชวนพี่น้องประชาชนเข้าชื่อ เพื่อเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ สี่หมื่น กว่ารายชื่อ และเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับ เสร็จแล้ว สภาผู้แทนราษฎรก็รับเรื่องไว้และทำไปตามขั้นตอน จนท้ายที่สุด ในช่วงวันที่ ยี่สิบ กว่าๆของเดือนมกราคม หกเจ็ด จนถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี่ สภาผู้แทนราษฎรก็เปิดให้ พี่น้องประชาชนแสดงความเห็นต่อร่างกฎหมายนี้ ทางเว็บไซต์ไปแล้ว แล้วก็ผ่านวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ สภาผู้แทนราษฎรจะต้องส่งร่างกฎหมาย ที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้บำนาญเดือนละ สามพัน บาทนี้ ไปให้นายกไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองร่างก่อน เพราะว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงินที่ใช้เงินงบประมาณนะครับ ถ้านายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมายนี้ สภาผู้แทนราษฎรจึงจะได้ เอามาบรรจุเป็นวาระเพื่อพิจารณาออกกฎหมายต่อไป แต่ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ได้รับรองร่างทุกอย่างก็จบไปนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการได้นัดหมายนะครับ พี่น้องประชาชนเครือข่ายต่างๆ ร่วมกันเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะครับพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด เพื่อที่จะไปขอหารือกับนายกรัฐมนตรีและส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีให้พิจารณารับรองร่างโดยไว เพื่อที่ สภาผู้แทนราษฎรจะได้ออกกฎหมายต่อไป เรื่องนี้ พรุ่งนี้ เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเขาก็มีเพจบำนาญแห่งชาติ เวลาเขาเคลื่อนที่ไป สภาผู้แทนราษฎรเขาก็จะไลฟ์สดทางเพจบำนาญแห่งชาติ ก็ติดตามข่าวทางเพจบำนาญแห่งชาติได้นะครับว่าเป็นขั้นตอนที่พี่น้องประชาชนเดินทางไปหานายก เสร็จแล้วไปยื่นหนังสือถึงนายกให้นายกได้ช่วยพิจารณา รับรองร่างโดยไว เพื่อจะได้เสนอเพื่อจะได้ สภาผู้แทนราษฎรจะได้พิจารณาออกกฎหมายต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ เป็นการผลักดันโดยภาคประชาชนที่จะ ให้ภาครัฐ สามารถ จ่ายบำนาญให้ผู้สูงอายุได้ ซึ่งขั้นตอนต่างๆก็ยากพอสมควรเพราะว่าจะต้องผ่านนายกรัฐมนตรีรับรองร่างกฎหมาย เสร็จแล้วก็ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรออกกฎหมายเสร็จ หากออกกฎหมายเสร็จแล้วประกาศใช้กฎหมายอันนั้น ผู้สูงอายุจะได้ สามพัน แน่นอน แต่การที่จะเป็นอย่างนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องง่าย ติดตามข่าวกันต่อไปเป็นระยะระยะครับ ดีกว่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรครับ พรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการก็จะไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ใครที่มีเพจ Facebook กดดูเพจบำนาญแห่งชาติได้ สิบโมงครึ่งเขาไลฟ์สด การเดินทางไปหานายกรัฐมนตรีไปยื่นจดหมายต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้รับรองร่างกฎหมายด้วยนะครับเอานี่เป็นเรื่อง เกี่ยวกับการผลักดันที่จะให้ผู้สูงอายุได้บำนาญ สามพัน เอาได้ไม่ได้เป็นเรื่องอนาคตว่ากันไปนะครับ เรื่องที่สองที่จะพูดคุยกับพี่น้องทางบ้านก่อนนอนวันนี้ก่อนนอนวันนี้ครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าเดือนมีนาคมหกเจ็ดครับอันนี้จะกดเงินสดได้สองรายการ นะครับ รายการปกตินะก็เป็นเป็นเรื่องปกติเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะ เงินก็เข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ไปใช้สิทธิ์ได้หนึ่งมีนาคมสองพันหกสิบเจ็ดถึงสามสิบมีนาคมสองพันหกสิบเจ็ดวงเงินซื้อสินค้ากว่าสามร้อยทำนองนี้นะครับวงเงินค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยเข้าไปตั้งแต่เดือนมกราคมหกเจ็ด ถ้าใครยังไม่ใช้ในเดือนมกราหรือยังไม่ใช้ในเดือนกุมภาวันที่หนึ่งมีนาถึงสามสิบมีนาคมก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้ใช้ในสามเดือน ส่วนใครใช้หมดไปแล้วเดือนมีนาไม่ได้ใช้ก็รอวันที่หนึ่งเมษาเข้าอันนี้ค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับ ส่วนวงเงินค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ก็เข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดถึงสามสิบมีนาคมหกเจ็ดนะครับอันนั้นเป็นวงเงินที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เอาไปรูดซื้อสินค้าและใช้บริการอย่างเดียวใช้หมดภายในเดือนถ้าเดือนใดใช้ไม่หมดตัดทิ้งเดือนหน้าเข้าใหม่ทำนองนี้นะครับอันนี้เป็นวงเงินซื้อสินค้าเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดหนึ่งมีนาคมเข้าตามปกตินะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ว่าในขณะที่วงเงินที่กดเงินสดได้นี้นี่ เดือนมีนาคมมันจะมีสองรายการ นะครับ ซึ่ง รายการที่หนึ่งก็คือเป็นรายการที่มีทุกเดือนอยู่อยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็คือผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วภายในไม่ช้ากว่ายี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดหรือ ยืนยันตัวตนมาก่อนหน้านี้นะครับใช้สิทธิ์มาก่อนหน้านี้ ก็จะได้เบี้ยความพิการเพิ่มเดือนละสองร้อยนะครับเดือนละสองร้อย อันนี้ได้ทุกเดือนอยู่แล้วเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ใครไม่ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเงินเข้า เงินเข้า บัญชีเดียวกันที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนอันนี้รายการที่หนึ่งมีอยู่แล้วสองร้อย ส่วนรายการที่สองเป็นเงินผู้สูงอายุครับเฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับและผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ มีเงินพิเศษให้ครับ ไปดูรายละเอียดครับ ซึ่งเงินพิเศษผู้สูงอายุเนี่ยจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักครับใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขประชาชนสิบสามหลัก เงินก็จะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นที่เคยส่งหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับบางคนส่งหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วเงินก็จะเข้าช่องทางนั้นถ้าใครไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับ โดย จะมีการโอนเงินวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ เป็นเงินผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้รับการโอนสามร้อยครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้รับการโอนสองร้อยได้ไม่เท่ากันครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดได้ หนึ่งร้อยนี่ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้รับ แต่ถ้าท่านใดเป็นทั้งผู้สูงอายุ ทั้งผู้พิการด้วยก็จะได้สองเด้ง ก็คือวันที่ยี่สิบนี่จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการด้วยสองร้อยก็จะได้สองเด้งแล้วคนที่ได้มากที่สุดก็คือคนที่ เป็นทั้งผู้สูงอายุ ที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ด และเป็นผู้พิการด้วยจะได้สูงสุดถึงห้าร้อยกดเงินสดมาใช้ได้ถึงห้าร้อยจากธนาคารนะครับจากบัญชีธนาคารเพราะว่าผู้สูงอายุท่านใดที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้เงินในช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมนี่สามร้อยครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุ แล้วก็ถ้าท่านใดเป็นผู้พิการด้วยก็จะได้เงินเพิ่มความพิการสองร้อยในวันที่ยี่สิบมีนาคมสองห้าหกเจ็ดก็จะได้สูงสุด ห้าร้อยนะครับ ส่วนคนที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้น้อยกว่านั้นก็ได้สี่ร้อยเพราะว่าได้เงินผู้สูงอายุ ในช่วงสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมนี่ สองร้อยแล้วก็ได้วันที่ยี่สิบมีนาคมอีกด้วยสองร้อยถ้าเป็นผู้พิการนะครับก็จะได้สี่ร้อยนะครับ ส่วนใครเป็นผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดเป็นผู้สูงอายุด้วยนี่ ก็จะได้เงินผู้สูงอายุสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามมีนาคมนี่ได้หนึ่งร้อยนะครับ และได้เงินผู้พิการอีกสองร้อยในวันที่ยี่สิบมีนาก็ได้สามร้อยอันนี้ได้มากได้น้อยไม่เท่ากัน แล้วแต่เกณฑ์ตามที่อธิบายมานี้นะครับ ส่วนพี่น้องอสมก็ถามมาเรื่อยครับว่าค่าบริการ เดือนละ สองพัน บาทจะได้จริงไหมได้ตกเบิกได้จริงไหม อันนี้ได้จริงแน่นอนครับรอรับได้เลยเพียงแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนการ โอน นะครับเขายังออกกฎหมายยังไม่เสร็จนะครับ ออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดอยู่เรื่องยังอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้ถึงขั้นตอนคณะกรรมาธิการพิจารณา งบประมาณ ความเหมาะสมของงบประมาณทุกกระทรวงทบวงกรมนี่อยู่ในขั้นคณะกรรมาธิการพิจารณางบอยู่นะครับพอถึงต้นเดือนเมษายนนี่ สภาผู้แทนราษฎรจึงจะพิจารณาการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดวาระสองวาระสาม ถ้าช่วงต้นเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ด กฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดผ่านวาระสองผ่านวาระสามก็จะมอบให้สวไปพิจารณาต่อไปและเมื่อสวพิจารณาเสร็จ สภาผู้แทนราษฎรก็จะ ทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประกาศใช้กฎหมาย ถ้าตามไทม์ไลน์ไม่มีการคลาดเคลื่อนนะครับถ้าตามไทม์ไลน์ ไม่ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนหมด ก็จะ ประกาศใช้กฎหมายประมาณวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ด หลังวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ด ก็จึงจะเริ่มเบิกงบประมาณมาใช้จ่ายได้นะครับ ส่วนจะได้ตกเบิกตอนไหนเดือนไหนมันขึ้นอยู่กับว่า เงินตกเบิกค่าบริการอสมนี่มันขึ้นอยู่กับว่าเบิกงบประมาณได้ไวหรือช้า ถ้างบประมาณได้ถ้าเบิกงบประมาณได้ไวสุดๆมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะจ่ายได้ในเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ดูลาดเราแล้วโอกาสที่จ่ายได้ในเดือนพฤษภาคมก็ยังยากอยู่เพราะขั้นตอนการเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณนี่มันใช้เวลานานอยู่นะครับ สมมติว่าประกาศใช้กฎหมายได้ไว ได้ตาม กำหนดไว้ สิบเจ็ดเมษายน มันก็ต้องมีขั้นตอนประกาศในราชกิจจานุเบกษาอะไรต่างๆก่อน แล้วก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่หน่วยงานต่างๆจะเริ่มเบิกงบประมาณไปยังสำนักงบประมาณ ได้ ทีนี้ขั้นตอนการเบิกงบประมาณจากไปยังสำนักงบประมาณมันก็ใช้เวลานานอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ในเดือนพฤษภาก็ยังยังยากอยู่มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะได้ในเดือนมิถุนายนนะครับตกเบิกย้อนหลัง แล้วก็เดือนต่อๆไปก็ได้รับ สองพัน ทุกเดือนไปนะครับ ส่วนจะได้ในเดือนพฤษภาหรือในเดือนมิถุนาต้องไปดูข่าวตอนนั้นอีกตอนเขาเบิกนะตอนกระทรวงสาธารณสุขเขาเบิกงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ดนะตามที่ได้รับจัดสรรตามกฎหมายรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดเนี่ย ต้องไปตามข่าวดูตอนนั้นว่าเขาเบิกงบประมาณแล้วเบิกได้เร็วหรือเปล่า เบิกได้ทันรอบที่จะจ่ายค่าบริการในกลางเดือนพฤษภาหรือเปล่าถ้างบประมาณ เบิกไม่ทันเบิกมาไม่ทัน ตามรอบที่จะจ่ายในกลางเดือนพฤษภามันก็ไม่ได้ในเดือนพฤษภามันก็จะไปได้เดือนมิถุนาทำนองนี้นะครับเรื่องของการตกเบิกส่วนถามว่าจะได้จริงหรือเปล่า ได้ตกเบิกจริงหรือเปล่าได้รับ สองพัน จริงหรือเปล่าอันนี้ได้จริงแน่นอนครับ ก็ว่าไปตามกฎหมายเพราะว่ามติคณะรัฐมนตรีที่จะให้ค่าบริการพี่น้องอสมเดือนละ สองพัน นั้นมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติตั้งแต่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกหกส่วนที่รองบอยู่ตอนนี้เพราะ การออกกฎหมายรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดยังออกไม่เสร็จจึงมีการรองบตามการออกกฎหมายที่มันช้าก็ช้าเพราะตัวนี้นะครับปีหน้าจะไม่ช้าแบบนี้เพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเมื่อออกกฎหมายรายจ่ายสองห้าหก เจ็ดเสร็จต่อไปก็จะต่อด้วยการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกแปดต่อไปเลยซึ่งซึ่งการออกกฎหมาย รายจ่ายสองห้าหกแปดเนี่ยก็ต้องออกให้เสร็จก่อนวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ด พอถึงวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดซึ่งเป็นวันแรกของปีงบประมาณสองห้าหกแปดเนี่ยปีต่อไปใช้งบประมาณได้เลย จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ค่าบริการก็จะไม่มีการรอตกเบิกอย่างนี้นะครับ ปีนี้ที่ช้าก็เพราะว่าการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนี่ล่าช้าเกิดมาจาก ในช่วงที่จะมีการออกกฎหมาย นั้นเป็นช่วงเลือกตั้งพอดี พอเลือกตั้งเสร็จก็รัฐบาลใหม่ก็ ตั้งรัฐบาลใหม่ได้ล่าช้าพอตั้งรัฐบาลใหม่ได้ล่าช้านี่ก็ต้องเสนอกฎหมายเข้าสู่สภาได้ล่าช้าตามเพราะว่าการเสนอกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดนี่ ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่เสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภานะครับก็จึงช้าเพราะนั้นก็อธิบายยาวๆให้ฟังอย่างนี้เพื่อให้ทราบที่ไปที่มาอย่างชัดเจนก็ต้องเข้าใจอสมอยู่ว่าการรอคอยนี่คือการทรมานนะครับ ก็อยากได้ไวๆก็ทราบอยู่เพราะนั้นพอการรอคอยมันนานมันทรมานก็สุดแท้แต่จะออกความคิดเห็นไปต่างๆนานาบางคนก็บอกว่าไม่ได้แน่ๆรัฐบาลโกหกคือรัฐบาลไม่สามารถโกหกได้ครับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมายครับ กฎหมายว่ายังไงก็ต้องตามนั้นมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นกฎหมายเมื่อมีมติคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมติรัฐมนตรีนั้นมาจากรัฐบาลชุดไหน ที่ยังใช้อยู่ที่ยังไม่ยกเลิกทำนองนี้มติรัฐมนตรีไม่มีการยกเลิกไม่ได้มีการถูกยกเลิกมติและคณะรัฐมนตรีนั้นก็ยังใช้ได้อยู่พอมติรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีชุดนั้นยังใช้ได้อยู่นะครับใครมาทำเป็นนำหน้าที่บริหารบ้านเมืองเป็นรัฐบาลก็ต้องปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับ ที่มันช้าก็เพราะว่ารองบประมาณนะครับพี่น้องอสมก็ต้องเข้าใจและขอให้กำลังใจพี่น้องนะครับก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดไปต่างๆนานาว่าจะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับยังไงก็ได้แน่นอนรอรับได้เลยนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็ถามมาว่ามันเงินอะไรหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์เนี่ยไม่ใช่เงินได้ไปแล้วหรือนะครับ คืออย่างนี้นะครับ มันเป็นเงินเพิ่มจากการที่ประกาศราคาอ้อยสูงขึ้น นะครับแล้วก็ไม่ใช่เงินของปีนี้เป็นเงินขายอ้อยเมื่อปีที่แล้ว ขายอ้อยเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ บางคนก็เริ่มขายตั้งแต่ธันวาหกห้าทำนองนี้คืออ้อยที่ปลูก ปลูกในปีหกห้า อ่า แล้วก็มาเติบโตพร้อมตัดในเดือน ธันวาพฤศจิกาธันวาหกห้าเนี่ยแล้วก็ตัดมาเรื่อยจนมาถึงมกรากุมภา มีนาหกหกทำนองนี้นี่ขายในช่วงนี้แหละ อันนั้นเขาเรียกว่าอ้อยปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ซึ่งพี่น้องขายอ้อยเข้าโรงงานไปแล้วได้เงินไปแล้ว ได้เงินค่าขายไปแล้วด้วยค่าตัดอ้อยสดก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วอะไรทำนองนี้ หรือแม้กระทั่งเงินปันผลได้ไปแล้วหรือยังไม่ทราบนะ แต่ว่าที่ได้มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์นี่ก็เพราะ มีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ให้ประกาศราคาอ้อยสูงขึ้นกว่าเดิม คือราคาอ้อยเดิมเนี่ยประกาศไว้ที่ราคา ราคาอ้อยขั้นต้นนะครับปีนั้นประกาศไว้ที่ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตัน แต่ทีนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี่ ประกาศราคาอ้อยของปีนั้นประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ก็ทำให้ราได้ราคาอ้อยมากขึ้นกว่าเดิมนี่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์นี่แหละเป็นเหตุให้ เมื่อมติคณะรัฐมนตรีมีมติให้ประกาศราคาอ้อยสูงขึ้นตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอก็เป็นเหตุให้ โรงงานน้ำตาลทุกโรงงานน้ำตาลก็จะต้องจ่ายเงินให้พี่น้องที่ขายอ้อยเมื่อปีหกหก จ่ายเพิ่มให้อีกตันละหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ซึ่ง ได้ทุกอ้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยเผา อ้อยสดก็ได้เพราะว่านี่เป็นเงินราคาอ้อยที่เพิ่ม ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินค่าตัดอ้อยสด ไม่ใช่เงินตามอื่นๆไม่ใช่เงินปันผล เป็นเงินได้จากราคาอ้อยสูงขึ้นเพราะประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายสูงขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นอ้อยเผาอ้อยตัดสดก็ได้เพิ่มเท่ากันนี่แหละตันละหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ก็มีหลายท่านถามมาว่าไม่ใช่เงินที่ได้ไปแล้วหรือ อันนี้ไม่ทราบเพราะว่ามันจะมีอย่างนี้โฆษกรัฐบาลที่เขากล่าววันนั้นเขาก็กล่าวว่า มีบางโรงงานที่จ่ายจ่ายไปก่อนที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติอีก คือเขารู้เป็นในๆอยู่แล้วว่าคณะรัฐมนตรียังไงก็อนุมัติให้เพิ่มราคาอ้อย คือเขารู้กันแล้วก็จะมีหลายโรงงานจ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วจ่ายในช่วงที่ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ นะซึ่งเป็นอ้อยซึ่งเป็นเงินอ้อยของปีเก่าไม่ใช่เงินอ้อยปีใหม่ อ้อยปีใหม่ที่เราขายอยู่ขณะนี้เขาเรียกว่าอ้อยปีอ้อยปีงบประมาณอ้อยปีการผลิต สองห้าหกทับหกเจ็ด อันนั้นราคาอ้อยขั้นต้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันแล้วก็ความหวาน ได้ราคาอ้อยมากขึ้นตามความหวาน ซี ซี เอส ละแปดสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์อันนั้นเป็นราคาอ้อยของปีนี้ ส่วนราคาอ้อยขั้นสุดท้ายของปีก่อนเนี่ยเขาประกาศหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์และได้เงินเพิ่มมาจากการประกาศราคาอ้อยสูงขึ้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์นี่แหละครับถ้าใครได้ไปแล้วก็คือได้ไปแล้วนี่แหละในช่วงนี่แหละ ในช่วงกุมภานี่แหละนะครับส่วนถ้าใครยังไม่ได้ ก็แสดงว่าโรงงานน้ำตาลของท่านยังไม่จ่ายก็จะจ่ายในช่วงนี้แหละ อาจจะเป็นปลายเดือนกุมภาช่วงนี้แหละยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าไปนี่แหละหรือบางโรงงานจ่ายในเดือนมีนาถ้าใครยังไม่ได้แต่ถ้าใครเคยได้ช่วงก่อนหน้านี้ก่อน ก่อนวันที่ยี่สิบกุมภาเล็กๆน้อยๆนี่ก่อนหน้านี้นี่ไอ้ก็ก็ก็เงินอันเดียวกันนี่แหละนะครับ ส่วน ถ้าท่าน อยากทราบว่าท่านได้เงินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์หรือไม่จากโรงงานของท่านหรือไม่นี่สอบถามเพิ่มเติมจากโรงงานของท่านได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมจากหัวหน้าโควต้าอ้อยท่านก็ได้สอบถามเพิ่มเติมจากหัวหน้าเขต ที่พาท่านปลูกอ้อยนี่แหละก็ได้นะครับหรือสอบถามโดยตรงจาก โรงงานน้ำตาลของท่านก็ได้ว่า ท่านได้เงินหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท ห้าสิบสามสตางค์ตามประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก หรือยังเขาก็จะตอบท่านได้นะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือการพูดคุยก่อนนอน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด วันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับก็ไม่ได้พูดไปทุกกลุ่มทุกเรื่อง ก็วันนี้ก็พูดคุยเฉพาะเรื่องผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอสมและชาวไร่อ้อยที่ได้เงินเพิ่มนะครับความจริงมีเรื่องราวข่าวสารที่จะต้องพูดคุยกันแบบละเอียดแบบคุยกันนะครับไม่ใช่ข่าวไม่ใช่ข่าวแบบที่ต้องการพูดสั้นๆให้รู้แล้วก็เลิกกันไปไม่ใช่อย่างนั้นเป็นการคุยกันไปด้วยแล้วก็อธิบายสาธยายแบบยาวนะครับใครชอบมาฟังก็ฟังได้ใครไม่ชอบฟังก็ปิดทิ้งเป็นเรื่องปกติของท่านผู้ชมผู้ฟังที่มีสิทธิ์จะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ยังไม่หนีกันไปไหนที่พูดเรื่องอะไรมาท่านก็มากดดูกดฟังนะบางเรื่องก็เป็นท่านที่รู้เป็นเรื่องที่ท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านรู้อยู่แล้วมารู้ยิ่งขึ้น ชัดเจนก็ให้มันมีความชัดเจนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขโชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ